สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับเราจะมานำเสนอ Case Study เกี่ยวกับ Knowledge Transfer นะครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการนำเสนอ งานบทความวิชาการในเรื่องของ Knowledge Transfer สำหรับวิชา Knowledge Transfer in Software Development นะครับ Case Study ในวันนี้นะครับ เราก็จะยกตัวอย่างของบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดนะครับ มานำเสนอ บริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเครือบริษัทอัมพลฟู้ด โดยบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด เดี๋ยวเราขอใช้คำว่า อัมพลฟู้ดเลยละกันนะครับ ให้ทุกคนเข้าใจว่า เมื่อ การนำเสนอนี้ใช้คำว่าอัมพลฟู้ดก็คือเป็นอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดนะครับ ซึ่งเรายกมาเป็นตัวอย่างเพียงหนึ่งบริษัท ของเครืออัมพลฟู้ดเท่านั้นนะครับ อัมพลฟู้ด มีพนักงานประมาณ 1,000 คนนะครับ ยอดขายต่อปีก็ ดูอันนี้เป็นยอดขายปี 2557 นะครับ ก็อยู่ราวๆ 2,915 ล้านบาทนะครับ สัดส่วนการขายมีทั้งต่างประเทศแล้วก็ในประเทศนะครับ ต่างประเทศ 20% ไทย 80% นะครับ เน้นการขายในไทย โดยบริษัทอัมพล ฟู้ด อัมพลฟู้ดนะครับ เขานำ Knowledge Transfer มาใช้ยังไงนะครับ Knowledge Transfer นะครับ อย่างที่เราเข้าใจตั้งแต่ต้นแล้วว่า Knowledge Transfer คือ หนึ่งส่วนของการจัดการองค์ความรู้นะครับ ก็คือ เป็นส่วนย่อยๆของ Knowledge Management นะครับ บริษัทอัมพลฟู้ดนะครับ ก็มีแนวทางในการใช้ Knowledge Management เข้ามา เป็นส่วนหนึ่งของการทำงานนะครับ ก็คือเพื่อให้มีประสิทธิภาพเกี่ยวกับการทำงานต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตการขายการส่งออกอะไรต่างๆนะครับ การใช้ KM KM ก็คือการจัดการองค์ความรู้นะครับ เพื่อให้เกิด ผล ประสิทธิภาพต่างๆในการทำงานนะครับ เราก็ต้องมีความรู้ความชำนาญในการทำงานนั้นๆ ความรู้ความชำนาญก็ต้องเกิดมาจากคนที่ปฏิบัติหน้าที่นั้นๆมาก่อนเรานะครับ เขาก็จะมีความรู้ความชำนาญเฉพาะด้านตอนที่เขาทำงานมานะครับ แต่ ความรู้นั้นมันจะเกิดขึ้นเฉพาะกับบุคคลคนนั้นเพียงคนเดียว หรือเฉพาะกับกลุ่มบุคคลนั้นที่เขาทำงานเฉพาะด้านนั้นนะครับ ไม่สามารถส่งต่อไปกับคนอื่นได้ นะครับ คนอื่น ที่จะมาทำงานด้านนี้ก็เลยต้องมีการเข้ามาเรียนรู้ใหม่นะครับ ไม่มีการส่งต่อกัน ก็ต้องเข้ามาฝึกฝนเริ่มต้นกันใหม่นะครับ ถ้าหากว่าคนคนนั้นไม่มีความเชี่ยวชาญในการทำงานในด้านนี้ นะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้การส่งต่อองค์ความรู้นั้นนะครับ มันไปถึง คนอื่นๆที่จะเข้ามาทำงานในตำแหน่งนี้หรือ สามารถผลัดเปลี่ยนกันมาทำงานทดแทนกันได้นะครับ ในตำแหน่งนั้น โดยเริ่มต้นนะครับอัมพลฟู้ดเนี่ยเขาจะมีนโยบายนะครับ ตั้งเป็นนโยบายขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็มีการนำ KM เข้ามา แล้วก็ใช้ KM จนเกิดได้ผลตอบแทนนะครับ ผลลัพธ์นะครับก็จะแบ่งทีละส่วนนะครับกำหนดนโยบายขึ้นมากำหนดแนวทางในการใช้ KM แล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ได้ผลลัพธ์นะครับ ก็มาดูนโยบายคร่าวๆของอำพลฟู้ดกันก่อนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยว อันนี้นะครับก็จะเป็น overview ของอำพลฟู้ดนะครับ ก็จะเห็นว่า มีการตั้งมาตรฐานอะไรต่างๆนะครับ มีข้อมูลนะครับ มีเว็บไซต์นะครับ ampholfood.com นะครับ ถ้าหากว่าจะเข้าไปหาข้อมูลนะครับ Size of Company นะครับ ก็อย่างที่เรานำเสนอตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับ ว่าพนักงานประมาณ 1,000 คนนะครับ สัดส่วนการขายอะไรต่างๆนะครับCertify นะครับ ที่เป็นมาตรฐานอะไรต่างๆที่เขาได้รับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างบริหารนะครับ ก็โดยทั่วไปของแต่ละบริษัทนะครับ ก็จะมีแผนกฝ่ายต่างๆ เป็นสัดส่วนย่อยๆนะครับ ลงไปเรื่อยๆ เพื่อการบริหารจัดการที่ง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้นนะครับ เราก็จะเห็นว่าบนสุดก็จะเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับ เป็นฝ่ายบริหาร แล้วก็แบ่งออกไปตามสัดส่วนการทำงานต่างๆนะครับ ส่วนการผลิต ส่วนการบัญชีการเงิน ส่วนงานขายงานตลาดนะครับ ก็จะแบ่งกันออกไปอันนี้ก็คงเป็นโครงสร้างทั่วไปของแต่ละบริษัทนะครับ ก็จะมีแตกต่างกันบ้างตามการดำเนินงานของบริษัทนั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็น overview คร่าวๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Product ของอำพลฟู้ดนะครับ Product Category เราก็จะเห็นเลยว่าเขาทำธุรกิจอะไรบ้างนะครับ ธุรกิจเกี่ยวกับมะพร้าวนะครับ เครื่องดื่ม อาหารพร้อมปรุง ธุรกิจเครื่องปรุงรส ธุรกิจขนมขบเคี้ยวนะครับ ก็จะเห็นว่า Category ก็จะมีประมาณ5 Category หลักๆนะครับ ก็ Product นี้ก็ทั้ง ส่งออกต่างประเทศแล้วก็ทั้งขายในประเทศไทยนะครับ ตามสัดส่วนที่เราเห็นตั้งแต่ตอนต้น 20-80 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะครับของพนักงานในบริษัทอำพลฟู้ดนะครับตามสัดส่วนนะครับ เพศหญิงเพศชายนะครับ แบ่งออกเป็นจำนวนจาก 1,000 คนที่เรานำเสนอตั้งแต่ตอนต้นนะครับ พนักงานรายเดือน พนักงานรายวันนะครับ อายุเฉลี่ยของพนักงานในนี้ก็ราวๆ 35 ปีนะครับ แล้วก็มีวุฒิการศึกษานะครับ ก็จะเห็นว่ามัธยมศึกษาจนถึงปวชเนี่ย เป็นส่วนใหญ่นะครับ 77% เลยทีเดียว เพราะว่าในนี้เราก็จะใช้แรงงานคนกลุ่มนี้เป็น แรงงานในการผลิตนะครับ แล้วก็ เพิ่มขึ้นไปนะครับ ก็เป็นการบริหารจัดการอะไรต่างๆ ตามที่เรานำเสนอแผนภาพโครงสร้างตั้งแต่ตอนต้นนะครับ นี้ก็จะเป็น vision นะครับ ก็เป็นผู้นำนวัตกรรมอาหารไทยสู่ตลาดโลกด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมนะครับ ก็จะมี mission อะไรต่างๆนะครับ สร้าง นวัตกรรมด้วยการวิจัย และพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อความได้เปรียบทางการแข่งขันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น mission ได้เขาก็ต้องกำหนดตั้งแต่นโยบายตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ว่าแนวทางเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือนโยบายนั่นแหละนะครับ core value นะครับ คนที่ รอเราอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานนะครับ เน้นการทำงานด้วย teamwork integrity นะครับ accountability innovation นะครับ customer focus นะครับ ให้ความสำคัญกับลูกค้า อันนี้นะครับก็จะเป็น Standard Timeline อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานที่เขาวางไว้นะครับ ว่าปีนี้ปีนี้เขาจะต้องผ่านมาตรฐานอะไรบ้าง ซึ่งอันนี้เป็นผลงานที่เขาทำผ่านมาจนสำเร็จแล้วนะครับ ตั้งแต่ปี 2545 ที่เป็น 5 สของเครืออำพลฟุตนะครับ แล้วก็เป็นมาตรฐาน ISO 9001 ISO 14001 นะครับ ก็เรียงมาเรื่อยๆ ตามแต่ละปีที่เขาวางไว้นะครับ ว่าเขาจะต้องผ่านอะไร จนปี 2556 นะครับ ก็จะเป็น ISO 17025 ISO 5001 นะครับ อย่างนี้ นโยบายเกี่ยวกับระบบมาตรฐานของบริษัทนะครับ ก็ 4 ป นะครับ ป้องกันปฏิบัติปรับปรุงปลอดภัยนะครับ อันนี้ก็เป็นนโยบายของเขานะครับ ทีนี้เมื่อกี้เรารู้ถึงนโยบายคร่าวๆ โดยการโอเวอร์วิวของบริษัทอำพลฟุตไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็ มาถึงส่วนของการ ใช้ KM นะครับ ว่าเอา KM เข้ามา ใช้ในบริษัทอย่างไงนะครับ เขาจะ transfer องค์ความรู้กันยังไงนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ จาก vision ของบริษัท ที่บอกว่าเสริมสร้างให้พนักงานมีความคิดสร้างสรรค์มีความรู้ความเข้าใจและเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงานอย่างมีประสิทธิภาพ และความปลอดภัยพร้อมทั้งสร้างบรรยากาศการทำงาน ให้เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และการมีส่วนร่วมนะครับ องค์กรแห่งการเรียนรู้นะครับ ฉะนั้นก็แปลว่า รุ่นน้องส่งต่อรุ่นพี่ รุ่นน้องเรียนรู้กับรุ่นพี่ รุ่นพี่ก็ถือเป็นบุคคลที่ชำนาญแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็จะสร้างเป็นองค์ ความรู้ให้แก่กันนะครับ เป้าหมายของการจัดการองค์ความรู้ของเขานะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่อะไรครับ คนการทำงานองค์กรนะครับ ถ้าบรรลุเป้าหมายมันก็จะได้อะไรครับคนและองค์กร เก่งขึ้นนะครับในระหว่างนั้นก็ ต้องมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนะครับถึงจะบรรลุเป้าหมายได้คิดเป็นทำเป็นนะครับสำหรับคนนะ การทำงานก็ต้องมีประสิทธิภาพนะครับองค์กรบรรลุเป้าหมายก็เขาก็ต้องขยับขยายธุรกิจของเขาไปได้อีกเรื่อยๆนั่นเองนะครับ มีระบบในการรวบรวมและคัดเลือกนะครับองค์ความรู้ระดับองค์กรซึ่งสามารถเข้าถึงได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีระบบการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั่วทั้งองค์กรระหว่างบุคคลระหว่างหน่วยงานนะครับ อย่างที่เราเห็นว่าในเครืออำพลฟู้ดก็จะมีหลายๆบริษัทนะครับแต่ว่านอกจากที่เรายกตัวอย่างมาในเครืออำพลฟู้ดอย่างนี้นะครับแค่บริษัทเดียวก็คืออำพลฟู้ดโปรเซสซิ่ง ที่มีการแลกเปลี่ยนระหว่างบุคคลนะครับแต่ว่าแต่ละบริษัทของในเครือเนี่ยเขาต้องมีการแลกเปลี่ยน กันด้วยนะครับ มีการนำความรู้ไปใช้ในการปรับปรุงการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิด การปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ก่อนที่จะนำไปใช้ได้จริงก็ต้องมีการสร้างโรดแมปนะครับว่าในแต่ละปีเนี่ย เราจะก้าวไปสู่ KM ที่เป็นเลิศการ transfer องค์ความรู้ ที่ได้ผลจริงๆเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับเราถึงจะไปจุดนั้นได้นะของเขาเขาก็จะมีอะไรครับในแต่ละครั้งเริ่มศึกษาทำ COP ทำ Training หาวารสาร KM ทำ Activity ทำ COP Training นะครับ สร้างห้องสมุดเสมือนจริงทำอำพลฟุตลิงก์นะครับระบบอินเทอร์เน็ตมีจุลสารก็สร้างกิจกรรมทำ COP นะครับทำซ้ำๆนะครับในบางกิจกรรมมีกิจกรรมมี COP แล้วก็ Training กิจกรรมที่เป็น Activity COP Training นะครับเราจะเห็นเลยว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหลักของเขานะครับดำเนินการโดย KM Committee นะครับก็คือหน่วยงานที่เขาถูกจัดตั้งขึ้นมาภายในบริษัทนะครับเพื่อให้มาทำงานเกี่ยวกับ KM โดยตรงนะครับก็จะเห็นจากโรดแมปของเขานะครับก็วางไว้ตั้งแต่ปี 2556 จนถึงปี 2559 นะครับก็จะดำเนินการไป ตามลำดับของแต่ละปีนะครับเริ่มแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2557 นะครับก็จะเห็นว่าเริ่มแต่งตั้งฝ่ายการจัดการองค์ความรู้นะครับแล้วก็ดำเนินการไปเรื่อยๆมี Committee มี Facilitator นะครับมี Consultant เข้ามาร่วมด้วยช่วยกันในการดำเนินการนะครับ อย่างที่บอกมี vision มุ่งมั่นพัฒนาองค์กรด้วยการจัดองค์ความรู้เป็นเลิศนะครับ เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมอาหารไทยสู่ตลาดโลก mission ก็มีอีก 5 ข้อนะครับ ที่เราเคยเล่าไปตั้งแต่ตอนต้นแล้ว สำหรับ เป็นกรอบในการทำ knowledge management ของแต่ละแผนกแต่ละฝ่ายแต่ละส่วนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโฉมหน้าของ KM Facilitator นะครับ หน้าที่ความรับผิดชอบของ KM Committee นะครับเขาก็กำกับดูแลและจัดการองค์ความรู้ภายในฝ่าย ผลักดันสนับสนุนการสร้างการถ่ายทอดและ ใช้ประโยชน์จากองค์ความรู้ รวมถึงการยกระดับความรู้สู่วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศและนวัตกรรมของบริษัท ประสานงานกับฝ่ายการจัดการความรู้เพื่อบริหารจัดการความรู้ขององค์กรอย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ก็จะเป็นตัวประสานงานหลักขององค์กรนั่นเองในด้านของ KM นะครับ โรดแมปที่เราเล่าถึงเมื่อกี้นะครับ เราก็จะเห็นเลยว่า 256 257 เป็นการเริ่มต้นของโปรเจกต์นะครับของการนำ KM เข้ามาใช้นะครับ ก็จะมีการสร้างระบบการจัดการความรู้สร้างบุคลากรด้านการจัดการความรู้นะครับ ปีที่ 2 ก็เริ่มมีการแชร์นะครับ KM Objective นะปีที่ 3 ก็มีการเริ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ พัฒนาผู้เชี่ยวชาญที่สามารถถ่ายทอดความรู้ได้นะครับ เผย แผ่ความรู้สู่ผู้มีส่วนร่วม ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรนะครับ แล้วก็ บูรณาการจัดการ ความรู้สู่งานประจำสร้างนวัตกรรมจากการจัดการความรู้ในองค์กรในปีที่ 3 ปี 2559 นะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะส่งต่อกันไปเป็นทอดๆนะครับ เริ่มมีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถถ่ายทอดความรู้ เริ่มมีอะไรครับ เผยแพร่สู่ เริ่มแชร์นะครับ สู่ผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียขององค์กรนะครับ แล้วก็ บูรณาการนำไปใช้การนะครับ ก็ให้ผู้เชี่ยวชาญถ่ายทอดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็น Knowledge Management Training นะครับ ก็จะเห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในวันที่ 10 เมษายน 2556 นะครับ มีการ audit นะครับ อันนี้นะครับ ก่อนเริ่ม KM จะต้องทำอะไร ต้องมีความเข้าใจยังไงนะครับ มีการสร้างอบรมเชิงปฏิบัติการนะครับ มีการพัฒนา สู่ พัฒนาเสริมสร้างนะครับ ให้เข้าใจความสำคัญและแนวคิดในการจัดการองค์ความรู้นะครับ ก็เป็นขั้นตอนในการรูปแบบนะครับ มีการร่วม ทำกิจกรรม COP นะครับ ถ้าเราเห็น ภาพก็น่าจะเข้าใจนะครับในการจัดการ KM หลักๆนะครับ กิจกรรมเขาก็จะทำ ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เมษาไล่มามิถุนาพฤษภานะครับ กรกฎานะครับ เมื่อกี้เดือน7ไล่มาเป็นเดือนเลย กระบวนการในการจัดการความรู้ที่ครอบคลุม4ด้านได้แก่ การรวบรวมและสร้างองค์ความรู้ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสร้างแนวทางในการเข้าถึงข้อมูล การนำความรู้ ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อ งานในองค์กรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น KM Process นะครับ ง่ายๆก็คือจากแนวคิดนำไปสู่กระบวนการจัดการองค์ความรู้นั่นเองนะครับ เครื่องมือที่เขาใช้ก็จะมีการจัดเทรนนิ่งนะครับ การสัมมนานะครับ แล้วก็มีการ train สำหรับงานนั้นๆนะครับ มีการ mentoring job management นะครับ เป็น project innovation site visit นะครับ ดูงานมี จัดกิจกรรม meeting morning talk management talk นะครับ แล้วก็มา sharing นะครับ แล้วก็ research ร่วมกับสถาบันต่างๆนะครับ ก็จะหมุนวนอยู่อย่างนี้นะครับ KM process ในรูปแบบใหญ่ๆนะครับ ก็มีอะไรครับ input นะครับ process output เรา ในส่วนของ input ก็อะไรครับ มีกระบวนการทำงานนะครับ best practice ได้ best practice มามันก็ ส่งต่อไปละนะครับ เกิดเป็นผู้เชี่ยวชาญ มีการทำ CRM CM ต่างๆนะครับ ทีนี้ best practice เนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นองค์ความรู้หลักขององค์กรของเขานะครับ ทีนี้มันจะไปผ่านขั้นตอนการ process จนได้ output มันก็จะส่งต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ พอมันเป็น output ก็แปลว่าในส่วนนี้ก็ต้องมีการ ถ่ายทอดไปถึงผู้อื่นแล้ว คนอื่นสามารถเข้ามาเรียนรู้ ในส่วนที่เป็น best practice ของ ผู้ชำนาญผู้เชี่ยวชาญในด้านนั้นๆได้แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง knowledge clip นะครับ อันนี้น่าจะหาดูได้ตาม YouTube นะครับ แต่คิดว่าน่าจะดูได้ไม่หมดนะครับ อันนี้ก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ amphonfood.com นะครับ ตามที่เรานำเสนอตั้งแต่ตอนต้นนะครับ มาดูในด้านของการเป็นผู้เชี่ยวชาญของเขาบ้างนะครับ Expert System ประเภทของผู้เชี่ยวชาญนะครับ Expert หมายถึงผู้ได้รับการคัดเลือกจากบริษัทที่ขึ้นทะเบียนเป็นผู้เชี่ยวชาญตามเกณฑ์ที่กำหนดไว้ โดยได้รับการพัฒนาตามหลักสูตร Train the Trainer นะครับ และมีการถ่ายทอดแบ่งปันความรู้ไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมงนะครับ ผู้เชี่ยวชาญพิเศษนะครับ ก็ขยับขึ้นอีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับ เป็น Exclusive Expert นะครับหมายถึงผู้เชี่ยวชาญระดับพิเศษที่สามารถใช้ประสบการณ์ในตำแหน่งมาเป็นผู้ฝึกสอนและก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ภายในนะครับ ฉะนั้นเราจะเห็นว่าการส่งต่อองค์ความรู้ของเขาเนี่ย เขาใช้วิธีการสร้างบุคคลนะครับ สร้างบุคคลให้เกิดเป็นผู้เชี่ยวชาญ จากบุคคลที่ปฏิบัติงานหน้าที่นั้นจนชำนาญแล้ว ถึงเขาจะใช้คำว่าจนชำนาญแล้วนะครับ แปลว่าเขาก็แค่ชำนาญในด้านการทำงานนั้นๆของเขา ยังไม่สามารถที่จะมีอะไรครับ แนวทางวิธีการในการถ่ายทอดไปสู่คนอื่นนะครับ เขาก็จะมีการอะไรครับ มีการแบ่งปันความรู้ไม่น้อยกว่า 12 ชั่วโมง เห็นไหมครับ มีการถ่ายทอดแบ่งปันความรู้นะครับ มาเป็นผู้ฝึกสอนเห็นไหมครับ ก็แปลว่าต้องมาฝึกฝนในคนกลุ่มนั้นนะครับ จนมาเป็นผู้ฝึกสอนที่สามารถส่งต่อองค์ความรู้โดยการใช้บุคคลนั่นเองนะครับเป็นตัวกลางในการส่งต่อองค์ความรู้ต่อรุ่นต่อๆไปนะครับ Mentoring การนำระบบพี่เลี้ยงมาใช้ในองค์กรนะครับ อันนี้ก็เป็น leadership นะครับง่ายๆนะมีระดับแรกนะครับที่เป็น leadership mentoring การพัฒนาบุคลากรภายในองค์กรให้มีศักยภาพในการบริหารจัดการมากขึ้น เพื่อรับผิดชอบหน้าที่งานที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็อะไรครับ peer mentoring นะครับ ระบบพี่เลี้ยงดูแลพนักงานใหม่ เพื่อให้พนักงานใหม่สามารถเรียนรู้และนำความเข้าใจในวิถีชีวิตและรูปแบบวัฒนธรรมขององค์กรได้เร็วขึ้น ทั้งในด้านการปฏิบัติงานและพฤติกรรมการทำงานนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเขามีบุคคลหนึ่งเห็นไหมครับ เป็นตัวกลางที่มาคอยสอนคอยถ่ายทอด รุ่นสู่รุ่นนั่นเองนะครับ จากคนที่ชำนาญงานในด้านนั้นแล้วก็มาถ่ายทอดให้บุคคลอื่นที่เข้ามาจัดการในงานด้านนั้นให้ชำนาญขึ้นนะครับ หรือมาสร้างองค์ความรู้ให้กับพนักงานใหม่ให้เขาเกิดความชำนาญเพื่อเข้ามาปฏิบัติงานในองค์กรเข้าถึงองค์กรได้เร็วขึ้นนะครับ จะเห็นว่าเขาใช้คนเป็นตัวกลางในการส่งต่อความรู้นะครับ Knowledge Transfer ของเขานะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเขาใช้คนเป็นตัวกลางนะครับ นะแล้วก็มีการใช้อะไรครับเว็บไซต์นะครับทำเป็นวิดีโอคลิปต่างๆในการเผยแพร่อีกช่องทางหนึ่งนะครับนอกจากการใช้บุคคลที่คอยมาเป็นพี่เลี้ยงนะครับตามที่เราเห็นเป็น mentoring ตอน จากภาพเมื่อกี้นะครับ มี Company Portal นะครับมีการนำระบบ Portal เข้ามาใช้งานนะครับจัดเก็บแบ่งปันแล้วก็สามารถค้นหาให้เกิดระบบสารสนเทศเป็นฐานองค์ความรู้ของเขานะครับ Knowledge Archive นะครับ ก็อะไรครับมีอำพลฟู้ดลิงก์นะครับ มีสตูดิโอนะครับที่เอาไว้คอยถ่ายทำแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันนะครับ มีการสร้าง e-learning นะครับเป็นตัว transfer องค์ความรู้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็มี OP Series นะครับเป็นชุดความรู้นะครับ มี One Point Lesson นะครับ อันนี้ก็จะเป็นช่องทางในการเรียนรู้นะครับ One Point Knowledge นะครับ จัดกิจกรรม Management Talk นะครับ แล้วก็มี Learn and Share นะครับ กิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ จากการดำเนินงานที่ผ่านมานะครับตั้งแต่การตั้งนโยบายจนการนำ KM มาใช้ในองค์กรนะครับ แล้วผลที่ได้ของเขานะครับเขาก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นหากการนำ KM เนี่ยหรือการส่งต่อองค์ความรู้ไปสู่พนักงานใหม่ๆหรือไปสู่พนักงานที่ยังไม่เกิดความชำนาญให้มีความชำนาญงานในด้านนั้นๆได้นะครับ ผลที่ได้ของเขาเห็นไหมครับ ก็จะมียอดขายที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มีผลตอบแทนในด้านต่างๆมีรางวัล นะครับต่างๆ เข้ามาสู่บริษัททำให้บริษัทมีความน่าเชื่อถือเพิ่มมากขึ้นนะครับ ช่องทางในการส่งต่อนะครับการพัฒนาศักยภาพของบุคคลภายใต้โครงการระบบผู้เชี่ยวชาญและโครงการพี่เลี้ยงนะครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าเขาให้ความสำคัญกับด้านนี้การปรับเปลี่ยนนะครับการสร้างศูนย์การเรียนรู้ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางของการนำ KM มาใช้ในองค์กรนะครับของ บริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดนะครับแล้วก็รูปแบบแนวทางของการอะไรครับ Knowledge Transfer ของเขานะครับว่าเขามีการจัดการองค์ความรู้ขึ้นมาแล้วเขาส่งต่อกันต่อไปยังไงนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการทำงานอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดต้องการ ค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือ เข้าไปดูรายละเอียดเชิงลึกในด้านอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับ Knowledge Management ของเครืออำพลฟู้ดนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ในเว็บไซต์ของเขานะครับ amphonfood.com นั่นเองนะครับ ที่เรานำเสนอตั้งแต่ตอนต้นในวันนี้ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับ